ระดับน้ำเริ่ม ลดลงมาแล้วนะครับ แต่น้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ วันนี้ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จากสถานีเรือดับเพลิงเทศบาลเมืองสระบุรี